กราบสบายดีป้าป้าลุงเบิร์ดสุขุสุคนเนาะก็มาพอสองน้องกอยเลี้ยงแพะอีกแล้วแล้วคือเก่าคือเดิมเนาะป้าลุงเนาะโดยว่าอยู่ต่างประเทศอยู่ไทยอยู่ลาวเขามารับชมสองน้องกอยเลี้ยงแพะได้เลยนะโดย ก็สิมาทางเพื่อพี่เนาะโดย รถก็เอาขึ้นบ่ได้นะโดยมาหารถฟอร์ด แก่รถ เบาบุญสารวันเนาะโดย อืมโถ แหละพี่เนาะโดย ไปเพิ่นมาหานี่เนาะโดย หาคนดึงรถโดยอืมโถ รถผัดเอาขึ้นบ่ได้ซ้ำ
เปื้อนเบิด
อืมโดยสบายด
สบายดีพี่น้องเอ้ยี
โดย
กำลังมาหารถแทรกเตอร์ Ford พี่น้องไปให้มันดึงซอย
โดย
เนาะ
ไปด
โดยสบายดี
ว่า
โดย
ยัน อ่าเข้าไปประมาณ ห้าสิบเมตรนาย
หาสิแม่
บนบ้านน้องสะนี่บ้านหม่อ
โอ้โถ
ดินจัดสรรบ้านนนทระฮะ
งค่ายน้ำไม้นะ บอนดิจิทัลนี่นะหม่องค่ายน้ำไม้ร้านก็เรียกกวางเข้าไป
พักหญ้าน้องสะคุ้มน้อง
พักขยาสองน้องจะเนาะโดย อืมตัวขนแปลงรถแปลงหยังเพิ่นเนาะโดยมาหา ไปดึงรถประวุฒิสารวัตรนี่แหละ
โอ้ยมากะ
อืมโดย
นั่นเลยว่าสิพา มาแวะ ลูกๆเนาะแม่น้องเชอตาดำแล้วก็น้องนิวเพิ่นอยากมาหาน้องหนุ่ยน้องก้อยน้องอึ่งเลยว่าแพพามาแวะก่อนก่อนสิไปหาไอ้
โดย โดย
วัดถ้ำเจียไปทำบุญอยู่วัดถ้ำเจีย
โดย
ก็สิออกไปบ่รถค่าซ้ำพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใด
อ้าวนี่ว่าทำเจียกับเฮ็ดบุญอีก
หาไปทำบุญทำหยังไหว้ขอพรนี่แหละ
อ๋อ
ขอพร
โดย
แต่ว่าไปเกลือปลาเกลือปูอยู่แล้ว
เออ ไปวันสิมาแล้วไป
ไปน้องกอยกับผู้ใดผู้
เป็นเรื่องคนร้ายเนี่ยแต่เก่าเพื่อน
โอ้โถ
ลูกแต่แบบ
ให้เพิ่นออกไปก่อนวะไปไปไปเพิ่นมาแล้ว
ไป
เนาะโอ้โถ เพิ่นเอาคันนี้ไปเลยเหมือนเหมือนรถยังก็ รถกุดคู่มันเลยเนาะ คือกันเลย
นะ
เลย รถฟอร์ด โอ้โถเสร็จแล้วพี่น้องโดยป้าลุง โอ้ถ้าเอาเพิ่นไปก่อนเนาะโดย อืมโถเสร็จแล้วพี่ทางไปเดี๋ยวเนาะป้าลุง
ถ้ารถไหนมาได้อยู่ลองมาได้อยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอานำเท่าใดเนาะค่าจ้างเพิ่นค่าน้ำมันเพิ่น
เออโดย
เอาหลายก็บ่มีเงินเด้เนาะ
ไปยังพอว่าโดย แต่ไรก็ไม่มีเงินเท่านั้น
ไอ้เป็นกับเอาประมาณแสน
แต่ว่าประมาณเท่าใด
ไปที่สองแสน
ประมาณสองแสนเนาะ
อือ ให้ได้สองแสนนี่ก็ดีได้
แก่เลย แก่เหลือน้อยเดียว
ลุงเลย สิเอาจะกีบนะโดย ผู้คนก็มาแต่ผมยังคอยอยู่ว่าบุญไปก่อน โอ้เขาคงก็คงจะอยู่ดีเนาะทาง
อยากพาลูกพาเมียพาครอบครัวมาไม่พุ่งว่าจะเขาไปคลินิกอีกพี่น้องเอ้ย
โดย
ไปหาหมออีก
อืมโดย
ยังบ่ได้ฮอดใช้ซ้ำนี่นะ มาฮอดแต่บ้านน้องอึ้ง
โดย
ทำในผู้จักโมงตอนนี้เนาะคนมาแหละ
ตัวจะสีคำ
นี่ก็ ห้าโมงหรือสี่โมง
อันนี้ก็ สองโมง สองโมงสี่สิบสามนาทีใกล้จะเข้าหาโมง
สองโมง
เอาบ่แม่นใกล้จะเข้าสาม
โอ้
โอ้ย
สามชั่วโมงแล้วมาอยู่กันเจ้า
เลย
มาเราบ่เห็นเจ้าแล้วเจ้าไว้ขายหน่อไม้เลย
มากะตอน
นางทาเจ้าอยู่หันต้นเติบ
เลย
ต้นตีนรถจูบตีนซ้ายจูบอะไร
เออ มาแต่ตลาดยังมันจะอยู่ที่ไหน
ขายเบิดบ่หน่อไม้น่ะ
ขายนะ
ไปเบิด
เออได้จักพัน
ได้
เอาบ่จักกะของเฮาน่ะขายทงเช้าเขาต่อได้ขายแต่ทงสิบให้เขาเด้อ
หรือหกสิบ
มันขายยากในตลาดจ้ะเอาลงไปพอได้
หาตอนเช้าเหรอไปขายเลยสิ
โดย
ก็ได้ค่าบัตรเติมเงินเนาะ
มาเร็วๆเลย
เลย
มาเร็วคือยังได้ของผลมา
เพิ่นก็
เร็วแห้งได้เลย
หามาอยู่นี่แต่เก่าก็บ่ได้เห็นเนาะ
บ่เห็นบ่
โดย
เพิ่นมาเฮ็ดทางทางนี้บ่จักเนาะ
โดย
บ่แม่น เทื่อก็ได้ยินแต่
อ่านกันนะโดย
เสียง เพิ่นไปดูดเสียงแถว
โดย
อ๋อ
บ่แม่นเพิ่นดูดมันแถวนั้นบ่ สวนมันอะไรใหญ่เติบจ้ะ
อุดมัน มันโตไหนโต
สวนอ้อยแหมบ่แม่นสวนมันสวนอ้อย
สวนอ้อยสวนอ้อยโดยได้ว่าโบเมโตอยู่ในพร
สวนอ้อย
บอนรักภาษาบ่
แถวนั้นละ
โดย โอ้
เอาก็ว่า
มาเนาะโดย
ฮะมาหาเห็ดทางแถวนี้ละ
โดยโดย
มาก็ยืมรถเพิ่นมาพี่น้องเอ้ยยืมรถอ้ายคือเก่านั่นแหละเนาะ
โดย
บ่แม่นรถเจ้าของดอกก็ เห็นรถเห็นรถมันค่าก็บ่อยากสบายใจปานใดว่าบุญก็เนาะ
โดย
มามันคงมันค่าก็ ยัน รถเพิ่นเพมันหยังแหละอ่าบ่เป็นหยังดอกพี่น้องมันค่าซื่อๆเนาะแต่ว่าเราบ่อยากบืนบ่อยากหยังหลายหั้นนะเอารถแทรกเตอร์มาแก้เอาซะเนาะ
โดย โดย โดย
ถ้าเราบืนเราใส่แรงรถหลายย้านรถเพ
โดย โดยจะนอนเดียวคนสีแห้งห้าอีกก็
แม่นจะได้เพิ่นให้ตืมเพิ่นบ่ให้ยืมแล้วบัดนี้เนาะ
โดย โดย อืมพอ จ้างรถมาเอาเลย
พอหยอดลิ้นเหรอคะแนนรถเจ้าเนาะเมื่อกี้นี่โอ้เสียง
อืดอาดอืดอาดเจอ
พี่น้องฟังนำกันพี่น้องซาเล้งน้องอึ้งกะ แอะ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 สุดทาง พอหยอดน้ำมันเหรอคะแนนเนาะ
เดี๋ยวตมาจะบอกจะรีบ
ไปไปขายเครื่องให้ได้ไม่เท่าคะแนนแล้วบ่
เลย
เพิ่นก็นอน
ไม่เผา
นอนอยู่หั่นแล้วเนาะ
นอนเลย
ลุกบ่ได้เนาะ
เลย
เขาไปแห่เพิ่น
แต่ว่าเพิ่นนอนคือเก่าเลย เพิ่นคงเจียงลูกบ่ได้นะโดย
เพิ่นมาแป้งทางให้บ่
ก็คือว่าแม่เฒ่าของน้องนิวก็
ทางมือกับบ่เที่ยง
ไปเลยเด้ เนาะอึงเนาะแม่เฒ่าของน้องนิวไปแล้วเนาะเพราะว่า
คนละนิ้วเลย
เออคนละนิ้ว
นิ้ว ใกล้เรา
โดย
อันนั้นเพิ่นก็ยังไทยอยู่
ก็คือว่าเห็นตอนตอนนั้นก็ยังเห็นเราย่างอยู่ได้บ่ได้แหละเราเห็น สาวสามีเราเนี่ยแหละเนาะโดย
เออกินข้าวกินน้ำได้อยู่บ่ ได้
ไม่เฒ่าเนาะ
แม่น้องแพ้วเมื่อติ เมื่อน้องแม่น้องแพ้วเนาะ
ฮะ ผมบ่จักคือกัน
ไม่มีบริเวณเพิ่น
โดยเพราะว่าน้องก้อยพาออกมา
เออ
มา
ได้ยินว่าบ่บุญมา
แม่พ่อก็ยังบ่ทันได้กินข้าว
อืม โดย
มาเห็นพ่อเจ้านั่งถ่าน้ำเจ้าอยู่ยังบ่กินข้าวกินน้ำมากับรถพาเลยลำบากเราอีกพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็
โดย อืม
แนบเลนต้มถ่าอยู่คั่นน่ะกะ
ยังบ่ทันได้กินข้าวแต่เช้า
สำคัญก็หลายครับ
โดย
ข้าวเช้ายังบ่ได้กิน
โดย โอ้โห จะขาน้ำมันเหมือนจะสิจักกี่นี่เนาะคนมาดึงกันรถทางรถไกลหนึ่งวะ อืมโอ้โห อยู่ตะปู ยังบ่ทันมาฮอดเลย อืม เพิ่นก็ฮู้จักอยู่ดอกมาทางก็ได้ เพิ่นเพราะว่าเพิ่นเที่ยวนี่หลาย พอเพิ่นไปดูไปหยัง
กินข้าวแล้วบ่ซุมเจ้าอะ
ยัง
ยัง
ยังอยู่
ยังบ่ได้กินแต่เช้า
อืม
วันเสาร์วันอาทิตย์นี่ต้องไปเนาะขายเครื่องเนาะ
โดย
ใช่
วันจันทร์วันจันทร์วัน
มือนั่นแหละมาเนาะมือตอนวันศุกร์บ่
วันศุกร์นี่ก็
ขี่รถมาว่าฝนตกหำมานำทางโอ้
วันพฤหัสมา
ฝนฟ้าตกเด้อฝนเอ้ยรถของขึ้นก่อน
ฝนตกค่ำละ
ฟ้าตกห้ำกันแน่เนาะ
โดย ถ้าตกหำกันให้สิบ่ได้เมื่อแล้วรถให้ขึ้นบ่ได้ เอารถขึ้นได้ทางลมๆมันก่อนเอาโดย
อันนี้ก็ที่ตรง อันนี้ก็จะตรงหน้าใครแน่
โดย
หลายเจ้าและตรงหน้า
โดย
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหัว ข้างหลัง
โดย พัฒนาที่ย่านย่านรถเพิ่นมาย่านค้านำกันอีกด้วย <laughs> โอ้ยได้พารถเพิ่นมาค้าเนาะเลย รถเพิ่นคงสิบ่ค้าดอกเป็นรถอันนั้นเนาะโดย อืม
เพิ่นก็แล้วก็ของเนาะเพิ่นก็เบิ่งเป็นอยู่ดอกว่าบ่ได้สิค้าบ่ได้สิค้า
โดย
เพราะเพิ่นก็
เพราะว่าเพิ่นก็ผ่านประสบการณ์นี้มาหลาย โอ้เพิ่นเคยไปดูไปหยังมาโดย
ฮะ
เพิ่นสิมาฮอด รถเพิ่นคือช้าแท้
ขึ้นอยู่บัดนี้พี่น้องเอ้ยบัด
รถเพิ่นคงสิไวเลย
ดีแต่ว่ารถ อ่า บอลไปรถรถแทรกเตอร์รถฟอร์ดบ่ไกลเนาะ
บ่ เลย
แต่ว่าไกลเดี๋ยวจะเสียได้พี่น้อง
แนมไกล
เพราะว่าตกกิ๊กก็กิ๊กขึ้นก็
ไม่ไกลเลย
บ่ได้ตกกิ๊กลำบาก
เออ บ้านโพนก็เห็นแต่บ่อนเดียวเนาะบ้านโพนก็
โตที่ อืม
เห็นแต่อยู่แน่นะได้ย่านเพิ่นมาไถนี่นี่ไปจักมื้อนี้ได้ยินเสียงรถนั่นแหละ
เลย
เพิ่นไถสวนอ้อยนั่นนี่อีหลี
เอ่อ
อ๋ โดยโดย
คนเพิ่นบักใหญ่ได้นี่
เนาะ
ผมเลยเพิ่นดูดออก
สั่นอยู่บ่กล้องเจ้าสั่นอยู่บ่
ทัน
สั่นอยู่
สั่นนะบ่มีบ่มีไม้กันสั่นเนาะ
เลย
เลย
แต่ขาตั้งกล้อง
โอ้ขาตั้งกล้องเอาไว้ตอนไปย่างโป่งยัง
ขาตั้งกล้องกับ อันนั้น
สั่นคือเก่าอยู่
มันรุ่นบ่ดี ขาตั้งกล้องนะ
อืมจักเป็นยังเลย
มันหลุดจักหลุดไปใช่ละ
หลุดไปคือคือว่าจะทันเน่นอะไรได้เนาะโดย หลุดไป แจ็คไปอยู่ไส
หลุดออกมันทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ได้เงินเดือนแล้วบ่ YouTube น่ะ
ยัง
ยัง
ยังอยู่
อ่าก็ได้จักเรียนก็ก็บ่จักแหละ
บ่ฮอดร้อยเหรียญซั่นบ่ถ้าว่าเพิ่นบ่ฮอดร้อยเหรียญน่ะเพิ่นสิบ่บ่บ่ไล่เงินให้
อืม
แปดสิบเจ็ดเหรียญ
อ๋ออดเอา
แปดสิบเจ็ด
สู้ๆต่อไป
โดย
มันอัดคลิปตลอด
อืม
ละร้อยเดือนละร้อย
เอาเพิ่นไหลเป็นเงินไหนแล้ว เฮ็ดมาได้บัดนี้
ก็
บัญชีธนาคารของเขาเบิดแล้วบ่
เอาเขาบ่เรียบร้อยดิ
เออ แล้วฮอดร้อยเหรียญครบร้อยเหรียญหมดแล้วเพิ่นก็โอนเงินให้
ก็โอนเข้าไปในบัญชี
โอนโอนไปก็โอนไปอยู่บัญชีอยู่ปูแหละ
ไปนำบัญชี
เลย
ที่ก็ได้
เลย
หาเพิ่นก็ได้ยันเพิ่นบ่เห็น
โอ้เพิ่นก็เห็นอยู่เนาะเพิ่นก็รถอะไรว่ากว้างเรื่อง อืมโธ่
รถที่จากสารวัน
เต็มมือแดงเพิ่นสิมา
ฮะ
ฮะ
เออสารวันก็ได้เนาะ <laughs>
โอ้โธ่ โอ้ทางเมืองอะไรเนาะโดย
ทาง
พาก็พาโพดเกิดสิมาฮอดบ่แม่นง่ายรถไปก็ ไปเห็นอยู่ติ จะถาเพิ่นบ่
หายอยู่นี่แหละ
เด้เพิ่นมาเด้ ถาทางโค้งก่อนแดนเพิ่นบ่นั่นเลย เพิ่นรู้จักอยู่ดอก
ยันเพิ่นบ่เห็นพวกเพิ่นมาแล้วบ่
โอ้ อืมโธ่ เนาะโดย
ขี่มา
เฮ้ย เพิ่นมาสองคนผู้ใด เพิ่นมาเพื่อดึงรถ ดึงกระเทยแบบนั้นเลย
เขามาซอยกันนี่แหละ
โดย เองพาเพิ่นมาทาง ยากอีกเลย
โอ้รถแถวนี้มันบ่ย้านดอกรถเพิ่นน่ะ
โดย ว่ารถเพิ่นก็อันนั้น ของของเพิ่นขี่บักเร็วได้ทาง เพิ่นอันนี้เนาะโดย ว่าเพิ่นขี่ไว้ได้รถถ้าเพิ่นขี่ไว้บ่ได้ก็คือรถเพิ่น โธ่ โอ้มาสองคนเนาะโดย แค่นี้ อือโธ่เพิ่นก็ นำทางมาตามอ่ะ
ทางเขาก็เปื้อนแห้งเถอะ
โดยพี่
ลำบากเนาะยามฝนเนาะ
เลย
คงมันสีโค้งมาทางนี้เนาะโค้งมันสีขี่ลงทางนี้ได้บ่ โธ่ พามันลงทางนี้เลย เนาะโดยเออ เปิดชีวิตทางใดเลย โธ่พาลงโธ่โธ่โธ่ เปิดเพจอยู่ว่าดอกอันนี้ มาปะเพิ่น
นั่นแหละดอกแถวนี้เป็นเป็น อันนั้นดินปน ทินแถวลุ่มเลยนะ
โดย ยังบ่เห็นเพิ่นมาอยู่บ่ป่าลุง
ตอนน่ะก็เจ้าของดินนั่นนี่แหละเพิ่นลงไปเบิ่งสวนเพิ่นนั่นน่ะ
เนาะ
ใช่แหละ
เด้ได้ยินเสียงรถ เนี่ยเนี่ยหามาฮอดแล้วเนี่ย เห็นแต่ป้ายรถเนาะโดย
ตอนน่ะก็เพิ่นลงมาสวนเพิ่นเพิ่นพาเลยนะ แต่เก่าเพิ่นเป็น
ใน โดย รถพากับเมื่อเพื่อนที่เก่าเลย พากระดักกระดอดเลย และพี่ จับกล้องออกไปออกมาก็ได้โทรศัพท์ตกเลย
ค่ะ
โอ้
ภาพก็บ่อยากนิ่งแน่เด้อพี่น้องเด้
ปลาลงเลย
เลย
อน้องกอยเพิ่นก็บ่มีไม้กันสั่น
เลย
เลย
กำลัง สู้เก็บเงินอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
เงินเดือนออกพอได้ไม้กันสั่นใช้ได้เนาะ
โดยจะได้หรือเปล่า
เลย
<laughs>
โทรศัพท์เพิ่นก็ยังว่าอยู่เนาะโดย
เงินเดือนของคุณศิลวันออกแล้วบ่ซะ
โอ้ยออกแล้วเราจะเห็นจะช่องอันนี้พอแห้ง
พอได้ค่าขนมให้น้องนิวอยู่บ่บุญก็ได้
โดย โอนไปมาแล้วเนาะโดย ได้ค่าขนมว่ายังไง โอ้เธอเนาะโดย ไปก็คงสิ มาได้อีกแล้วเนาะโดย โอ้ยทางลงก็จะแม่นอันนี้ โอ้โทรบอกบุญสารวันมาสิบ่ค่าแถวนี้บ่เนาะก็คือรถอนามัยแห้งนะ ตอนนั้นเกือบลุกเลยแหละนะเลย โอ้ ตอนนั้นอะ โอ้รถบอกบุญสารวันลงวันนี้หอย
ย่านแต่ต้องเข้ามาเขาย่านค่าบ่อนนี่ก็บ่แห้งแหละ
โอ้โท
ไปจอดไว้พี่น้องเอ้ยบ่บุญก็จอดไว้
เลย
ท่าน้องเอื้อน้องก้อยแล้วก็เลย
สิถอยรถออก
ดินทรายมันจูบลมลงลมลงบัดสิออกไปมันบ่ได้บาด
โดย อืมเนาะ มีคนเขามาไปแล้วนะเลย โอ้โหโอ้โหวันแห้งอันนี้เนาะเลย ไปพี่ อ๋อโหทางผมก็ยังผ่อน
โอ้น้องเอื้อยังบ่ยังบ่ล้น
น้องอื่นยังได้นะ
ยังบ่ล้นความพยายามอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็บึกบืนเฮ็ดเต็มที่เลยของน้องอึ่งก็ได้
อืมโดย
พวก
โดย อืมโดยโดย
แม่นเนาะ
โอ้โห
เขาถือมาอยู่ว่าผิดของเขาเขาก็ได้คิด
โดย
มันลงแหงกัน
ดึงดึงบนได้ดิ ดึงหลังสิได้บ่
อืมโดย
ฮะ
มาเลยหูน้องนิ้วก็โอ้
นี่เนาะจะหนีนะ
มันก็ดึงง่ายเลยเลยน้องปลาลงกู อือโถ
เนาะ
เนี่ยเนาะโดยเพิ่นก็ แน่ดีโดยปลาลง โธ่ ไปนำอีกเนาะโดย เราได้ระบาดนี้ เนาะโดยเนาะป่าลุง โอ้คนก็มาแล้วเนาะโดย
จูบดินทราย
อืมโธ่
ไม่แดกเขาดู
แฟะเพโดย
แดกเขาด้วย
อืมโธ่โดย โอ้โหตัว ยังไข่เนี่ยว่ะรถเพิ่นยังอยู่ เพิ่นยังอยู่เฮือนไหมเนาะโดย
ไปก้อมันใช่ไหม
อืมโธ่
อ๋อรถตัวนี้พอ
นั่นเหรอ
โดย
ก็มีบ่
เนาะ ก็ขึ้นบ่ได้ตกลงกันเนาะโดย
มีบนคอเนาะ
และพี่เนาะโดย นี่ เนาะโดยน้องปลาลุงชองเมืองข้างนี้ นั่นก็สิลาเนาะโดยน้องปลาลุงก็ขอกล่าวว่าสบายดีสบายดีปลาลุงเนาะโดยขอบคุณขอบใจที่มาเบิ่งช่องน้องก้อยแต่จนจบก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าเงินไหลนองทองไหลมาเนาะโดย ทานมื้อเช้าได้ข้าวมื้อแลงได้ข้าวหลายกว่าเก่าเนาะโดย ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนาเด้อเนาะโดย ผมผมใช้เงินตลอดไปสาธุบ๊ายบาย